สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับยะ โอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกแล้วนะครับ พอดีวันนี้มาจับหอยนะครับจะทำการจำศีลก็เลย พา ท่านผู้ชมไปทำการจำศีลหอยดีกว่าครับ เพราะว่ามีลูกค้าบางท่านนะครับหลายๆท่านเลยแล้วก็เพื่อนเพื่อนพ่อค้าแม่ค้านะครับ หลายๆท่านเหมือนกัน ถามกันมาว่าวิธีการจำศีลทำยังไง กระบวนการทำจำศีลทำยังไง สั่งหอยจากฟาร์มของเราไปแล้ว ไม่ตายจริงไหม ส่งแบบไหนจำศีลคืออะไร วันนี้ก็เลยมาทำคลิป คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ในการเพื่อที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับก็ควรเลือกพ่อพันธุ์ที่ลักษณะมันดีนะครับ เนี่ยลักษณะสวยภายนอกสวยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับอันนี้ตัวเมียนะครับนอกจากแยกเพศแล้วนะครับเราก็คำนึงถึงว่าอายุเขาด้วยนะครับอายุเนื่องจากไข่เชอรี่นะครับเขาจะไข่ที่อายุประมาณ5เดือนนะครับ ดังนั้นทางฟาร์มเราจะเลือกที่อายุประมาณ8เดือนขึ้นนะครับถึงปีหนึ่งนะครับ ปีกว่าๆนะครับแต่ทางฟาร์มจะไม่เลือกตัวใหญ่มากมากเลยนะครับคือตัวใหญ่ จริงๆก็คือตัวที่มันแก่แล้วนะครับอันนี้ใช้ได้อยู่นะครับสวย อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ นี่นะครับเป็นตัวผู้ อันนี้ฟาร์มเรา เป็นฟาร์มที่ไว้คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อส่งจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจเลี้ยงนะครับ รับรองแน่นอนนะครับเราใส่ใจนะครับเราคัดให้นี่ตัวผู้นะครับเมื่อกี้ตัวผู้ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ฟาร์มเราเนี่ยนะครับโอ้เดี๋ยวก่อนนะครับนี่นะครับ อันนี้ บ่าย3 โมง 4 โมงแล้วนะครับโอ้โห ไม่อายฟ้าดินเลยนะครับ ดูสิครับ น้ำดีอาหารดี เขาก็ไข่นะครับการันตีนะครับโอ้โห เนี่ยนะครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับไข่ดกๆนะครับ ครับหลังจากที่เราได้พ่อแม่พันธุ์ที่เตรียมไว้แล้วนะครับการจำศีลเลยนะครับการจำศีลก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ก็มีแค่ สูตรของผมก็คือเอาโคลนนะครับโคลนจาก ที่ไหนก็ได้นะครับที่สระก้นสระหรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นโคลนนะครับมาละลายน้ำนะครับให้ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ก็จะเลอะเทอะนิดนึงนะครับ มือดำๆจะกำเงินล้านแต่ตอนนี้ใครมี200ยืมก่อน วิธีการก็เราเตรียมพ่อแม่พันธุ์ที่ได้มาแล้วนะครับเตรียมมา อันนี้คือตัวผู้นะครับ นี่ครับฝาเขาจะงุ้มๆเข้าไปในนะครับตัวผู้นะครับแล้วก็ จุ่มโคลนแล้วก็ วางไว้ ที่ฟาร์มก็จะติดตลกนะครับเรียกว่าขั้นตอนนี้เรียกว่าการโคลนนิ่งนะครับ ก็ไปจุ่มโคลนแล้วให้มันนิ่งก็เลยเรียกโคลนนิ่งนะครับอันนี้ตัวเมียนะครับเราก็จะแยกไว้ต่างหากนะครับแยกเพศอันนี้ผมจะ มานำเสนอเกี่ยวกับการทำจำศีลนะครับผมจะไม่ลงลึกเท่าไหร่นะครับเรื่องเพศเพราะว่าผมเคยพูดไปแล้วเนาะ ก็เอาเป็นว่า วิธีการง่ายๆก็ไปจุ่มโคลนนะครับ จุ่มโคลนวางไว้วางไว้ วิธีการจำศีลคือ เป็นวิธีการเลียนแบบธรรมชาติของสัตว์บางชนิดนะครับที่สามารถจำศีลได้นะครับอย่างหมี อย่างหอยนะครับแล้วก็ อีกหลายอย่างนะครับอย่างกบก็จำศีลนะครับ วิธีการนี้ก็คือว่าเหมือนตอนที่เลียนแบบธรรมชาติยังไงก็คือเหมือนตอนหน้าฝนนะครับมันมีน้ำ เขาก็จะใช้ชีวิตออกมาผสมพันธุ์ กินอยู่อะไรของเขาไปปุ๊บทีนี้พอถึงหน้าแล้งเนาะหน้าแล้งพอน้ำมันแห้ง เขาก็จะสัญชาตญาณเขาก็จะทำการจำศีล ลงลึกนิดนึงการจำศีลก็คือการที่ สัตว์บางชนิดที่มีสามารถควบคุมกระบวนการบอตาลิซึมได้นะครับกระบวนการบอตาลิซึมก็คือว่าการเผาผลาญอาหาร ก็เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องจำศีลเขาจะค่อยๆ ลดกระบวนการบอตาลิซึมนี้ลงนะครับก็คือเขาจะค่อยๆหายใจช้าไม่กินอาหารเตรียมตัวที่จะ ทำการจำศีลนะครับผม ระยะเวลาที่เคยศึกษาไว้นะครับที่เคยบันทึกไว้นะครับเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง16เดือนครับฟังไม่ผิดครับเขาอยู่ มีชีวิตได้ ถึง16เดือนที่ วิจัยไว้มากสุดนะครับ16เดือนโอกาสที่เขาได้รอดคือ 15% แต่ในการส่งของเรามันคงไม่ถึง16เดือนเนาะ การถนอมอาหารเอาเป็นว่า6เดือนปีหนึ่งนี่สบายๆครับโอกาสรอดก็ เยอะขึ้นครับ 80-90% นะครับเกือบ100นะครับ อันนี้คือไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า และต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับกระบวนการนี้นะครับจะใช้เวลาที่ผมบอกว่ามันต้องใช้เวลาก็คือ เขาอะ เวลาเราจุ่มโคลนเสร็จหลังจากคลุมโคลนเสร็จไม่ใช่ส่งลูกค้าได้เลยนะครับหรือ ไม่ได้ส่งลูกค้าได้เลยนะครับต้องเขาจะเข้าศีลจริงๆคือระยะเวลาประมาณ 2-3 วัน นะครับก็คือมาจุ่มโคลนอ่ะอย่างตัวเนี้ยเขาก็จะเดินอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะเดินสำรวจพื้นที่จนกว่า โคลนแห้งนะครับเขาจะรู้ตัวเนาะเขาจะเริ่มจำศีลเนาะ ก็ประมาณ2 วัน 3 วันนี่เข้าโอเคแล้วครับ แต่ระยะเวลาการส่งผมยังไม่แนะนำนะครับให้ส่งที่3วันนะครับ ก็คือต้องประมาณสัก เลย3วันขึ้นนะครับประมาณ 3-4-5 วันนะครับค่อยจัดส่งให้ลูกค้า เพราะว่าอะไร เพราะว่า ต้องบอกตามความตรงเลยตามความจริงเลยนะครับขบวนการนี้ ไม่ใช่ทุกตัวนะครับไม่ใช่หอยทุกตัวที่จะผ่านกระบวนการนี้ไปได้นะครับ คือ บางตัวก็จะตายนะครับ จะตายในระหว่างขั้นตอนการจำศีลนะครับ อันนี้คือความจริงเลยนะครับ ดังนั้นเวลาเราไม่สามารถคาดได้นะว่าตัวไหนตายไม่ตายนะครับ ต้อง ยกตัวอย่างเลย นี่นะครับที่ได้ทำตรงเสียม อันนี้ คือผม ทำไว้จัดส่งลูกค้านะครับ เพราะว่า จากครั้งที่แล้วนะครับ ลูกค้าคือรอนานเนาะ ทีนี้ผมก็ รู้แล้วว่าหอยเชอรี่ลูกค้าต้องการมาก ผมเลยทำการจำศีลไว้ให้ เพราะว่า ลูกค้าบางท่านใจร้อน แล้วก็ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมต้องทำการจำศีลก่อน ลูกค้าก็ไม่เข้าใจนะการจำศีลยังไง ก็ผมก็ทำเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าใครสนใจนะครับ มองเห็นโอกาสที่ จะเลี้ยงหอยเชอรี่ก็สั่งมาได้นะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องต่อนะครับ คือไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ที่มันจะรอดนะครับ คือถ้ามันผ่านกระบวนการจำศีลได้ โอกาสรอดเขา คือแทบ 100% นะครับ ถ้าไม่รวมการขนส่งที่ กระแทกเปลือกแตกมั่งอะไรมั่ง หรือเกิดจากความผิดพลาดของผู้ส่ง เจ้าของฟาร์มที่ส่งไปนะครับ ถ้าไม่เกิดจากตรงนั้น โอกาสรอดที่เขาไปรอดคือเกือบ 100% นะครับ เอาเป็นว่าเกือบ 100% นะครับ แต่กระบวนการที่จะจำศีลเขาไม่ได้รอดทุกตัวนะครับ คือทำไมต้องใช้เวลา3 วัน คือ3 วัน 3 วันเนี่ยเพื่อที่จะแยกว่า ตัวไหน เช่นตัวเนี้ย โอเคผ่าน ตัวนี้ผ่าน เราต้องมาแยกอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีแยกก็ดูจากน้ำหนักหนึ่ง แล้วก็ ดมกลิ่นนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็คนะครับ ต้องดมกลิ่นว่ามันมีกลิ่นเหม็นหรือเปล่า ถ้าเหม็นก็เราก็ไม่ส่งให้ลูกค้านะครับ เราก็ต้องคัด ทีละตัวก่อนจะใส่กล่องนะครับ เราต้องใส่ใจไม่ใช่แค่ยัดใส่กล่องนะครับ นี่ครับนี่อย่างตัวนี้เห็นไหม น้ำหนักเบานี่มีกลิ่นเหม็นนี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราต้องใส่ใจก่อนนะครับ ดังนั้น ระยะเวลาที่ควรเหมาะสมที่จัดส่งให้ลูกค้าก็คือ หลังจากจำศีลต้องใช้เวลา ประมาณ5 วันนะครับ แนะนำ เพราะว่าก่อนถ้ามากกว่านั้นเราอาจจะไม่รู้ว่าตัวไหนเขา ผ่านกระบวนการจำศีลหรือไม่ผ่านนะครับ ต้องใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ก่อนจะถึงมือลูกค้านะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่าง เนี่ยนะครับ สำหรับคนที่ เป็นอาจจะเป็นเพื่อนสมาชิก พ่อค้า หอยนะครับ สนใจว่าการจำศีล ทำยังไงนะครับเมื่อก่อนผมใช้กระด้งนะครับ ใช้กระด้งนี่ ใช้กระด้งอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้ มัน กระด้งมันวงกลมเนาะ มันเปลืองพื้นที่สองมัน ไม่พอกับความต้องการของลูกค้าเนาะทำได้ทีละน้อย ผมก็เลยได้ออกแบบ อุปกรณ์จำศีลไว้ นี่นะครับเป็นตะแกรงไก่นะครับเป็นตะแกรง PVC เดินลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไม่ทำให้หอยบาดเจ็บ นะครับแล้วก็ขอบก็เป็น ไม้นะครับ ไม้อันนี้ใช้ขนาดนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ กั้นไว้ เพราะว่าขอบกระด้งเขาตื้นเวลาเขาจำศีลเขาเดินเล่นเขาชอบออกมาข้างนอกนะครับ ผมก็ได้พัฒนาเพิ่มเติมนะครับเพื่อ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพขึ้นนะครับนี่นะครับเรียงได้ อย่างนี้นะครับ เวลาจัดเรียงแบ่งเพศก็ง่ายนะครับนี่ก็เนื่องจากเขาทำแล้วน้ำหนักเขาเยอะผมก็ทำล้อไว้นะครับ เก็บเคลื่อนย้ายจัด สะดวกนะครับก็เป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆที่ จะทำตลาดหอยในอนาคตนะครับก็ ยินดีแนะนำนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับก็ พอแนะนำได้ครับแบ่งปันความรู้กันได้ครับไม่หวงครับยิ่งคน มีพ่อค้าแม่ค้าที่มีคุณภาพเท่าไหร่วงการหอยก็จะไปได้ดีครับ เราต้องช่วยกันนะครับสำหรับลูกค้าก็ มั่นใจได้นะครับอันนี้ สั่งมาได้เราทำไว้เตรียมพร้อมแล้วครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราทำนานแล้วมันจะตายนะครับเขาอยู่ได้ถึง16 เดือนนะครับแล้วก็ ผมจมูกผม QC อย่างดีเลยครับดมหอยมาเยอะต่อเยอะแล้วครับ ครับ สำหรับการจำศีลหอยก็ผ่านไปได้ดีนะครับเรามีเรื่องต้องพูดกันอีกเยอะเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับหอยเนี่ย ยังไงก็ถ้าใครสนใจ เรื่องเกี่ยวกับหอยก็กดติดตามไว้นะครับจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆอีก แน่นอนครับเดี๋ยวจะลงทยอยลงไว้เรื่อยๆครับผม เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์เพราะจับหอยขอบพระคุณครับ